สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาถึงใน race ที่ 3 นะครับของรายการ FMSCT สนามที่ 3 นะครับผมในรุ่นหอมหวนกลิ่น 2T นะครับผมตอนนี้เที่ยงวันแล้วครับเพื่อนๆไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับแล้วไปพบกันที่สนาม ก่อนจะไปชมการแข่งขันนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแวะเติมพลังกันได้นะครับที่นี่นะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กะเพราแห้งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เบิ้ลสองอีกแล้ว เหมือนเดิม ผมจะแปะลิงก์แผนที่ไว้ตรงด้านล่างคลิปนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้มานั่งทานกันก่อนเข้าไปชมการแข่งขันที่สนาม พอดีมี เพื่อนมาเสริมอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วพบกันที่สนามครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ แล้วเราก็รีบออกเดินทางกันต่อ Let's go! ขับรถดีๆนะจ๊ะน้องสาว ไม่นะ
เอาไหมรอบสุดท้าย
เหลืออีก3รอบสนามนะครับอีก3รอบสนาม
ลุ้นกันไปก่อนนะครับ
เอาละคนดูดิหมอบเต็มที่แล้วอีก3รอบสนาม
วรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับกรพัฒน์ตรงนี้นะในรอบสุดท้ายอาจจะโดนคืนได้ เพราะว่าเป็นโค้งแรกครับ
เหลืออีก2รอบสนามครับ
ครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีแล้วนะครับผม วันนี้ในรายการ FMSCT สนามที่ 3 นะครับผมและตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่ผมเดินอยู่นี่คือเป็นตรงกลางสนามของไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีนะครับ ตรงกลางสนามหญ้าครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมความพร้อมของรถในรุ่น 2T 130 กับ 150 ซีซีที่พิษนะครับผมว่าในสนามที่ 3 เนี้ยมีความพร้อมกันไปถึงไหนบ้างแล้ว
เริ่มต้นที่นี่ฮะสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ ยังมาได้ดีครับสนุกและไปชมครับไม่ละความพยายามนะครับพยายามปั่นเข้ามาใกล้ ปั่นเข้ามาอีกครั้งนึงครับ4 5 6ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันได้นะ4 6
โอ้หมายเลข7หมายเลข19หมายเลข4 5 6ครับสามคันนี้เดี๋ยวดูกันครับยังไม่แน่
ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของทางด้านพิษรถ 2T นะครับที่จะทำการแข่งขันในวันนี้ ในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆนะครับเพื่อนๆ
พยายามอยู่2 ปีครับโอ้โห
และสิ่งที่ผมเป็นกังวลมากเลยครับเพื่อนๆนั่นคือ
เริ่มต้นที่ไทยแลนด์เซอร์กิตครับ
น้องฟ้ากับน้องฝนนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าก่อนทำการแข่งขันจะเป็นใจหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเอาใจ ลุ้นช่วยกันครับ NSR หมายเลข16ครับ ก่อนทำการแข่งขันนะครับผม เบาหน่อยเบาหน่อย
ไม่เอามือเข้าไป
และในรุ่น 150 ซีซีนะครับผมกำลังจะทำการออกไปทำการแข่งขันแล้วนะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับเพื่อนๆตอนนี้ที่สนามนะครับฝนยังไม่ตกนะครับเพื่อนๆบรรยากาศลมเย็นสบายเลยครับ
เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วยกับเด็กๆยุวชนนะครับปรบมือให้กับเด็กๆด้วย ไทยเนี่ยรถ105
เรามาดูความพร้อมกัน
ครับ นรพงศ์
นะครับในรุ่น 150 ซีซีนะครับผมเบอร์ 82 ครับเจ้าบอลดอนตูมนะครับผม
เงิน2021
เป็นไงบ้างครับพี่สนามนี้ race แรกเลย
พอได้ครับเพราะผมเตรียมตัวช้ามาก
รู้สึกว่าทุกคนนี้
มีเวลา 2 วัน
ทุกคนจะรู้สึกกลัวๆหมดเลยนะ
เนี่ยสวยครับซับนะ
เรามาดูคันนี้ต่อครับ KR เบอร์ 19 นะครับผม
หมายเลข19 ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนครับสปีดแบบช้างเขตคาวรียวนซาเจ๊สาวหมูกระทะ
สู้ๆครับผม ลงศักดิ์ทองครับนี่ครับแกมมาหนึ่งเดียวครับเบอร์ 11
สุราษฎร์ธานีหมายเลข11ที่เป็นชูศักดิ์ศรีสุขนะออกเตเลส
เห็นสาวเป็นไม่ได้ KR เบอร์ 456 ตอนนี้เราก็กำลังรอรถที่จะมาเข้ากิจออกสตาร์ทในแถวที่ 2 224 รถป๋าชัยวังน้อย มาต่อกันคันนี้เลยครับ หมายเลข 16 NSR พี่นุ Six Speed เรานี่เอง สู้ๆครับพี่ คันนี้ครับเบอร์ 9 NSR Pro Arm ตาย เชือดนิ่มๆ พี่จุ๊บ Six Speed อีกเช่นกัน เบอร์ 9 แชมป์เก่าของเราครับ วันนี้ออกกิจสตาร์ทในลำดับสุดท้ายนะครับ คาดว่าเครื่องยนต์น่าจะมีปัญหา สู้ๆครับ FNX 30 อ้าว นี่ตัวแข่งเหรอพี่ อ๋อ ไม่ใช่ครับ <laughs> โอเคครับผม
ขอโทษนะ9ครับ ในส่วนของหมายเลข19ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนครับตัวจี๊ดครับ19ขึ้นมานำนะครับแข็งอยู่เหมือนกันแม่กี่ชุดนี้ลอยขึ้นมาจมูกเลยเอ้า หมายเลข16ชูศักดิ์ศรีสุขครับ ต้องไปบ้านผมอ่ะ
แล้วยังมีไหม อะไรอ่ะมีไหมอะไร
เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้าย
แต่ว่านักแข่งยาวนัทวุฒิเสียงดีด้วยนะ น้อยด้วย แล้วมอเตอร์ไซค์ จากสุราษฎร์ธานี ไม่ต้องลดน้ำหนักเลย เดี๋ยวยกล้อเข้าเส้นเดี๋ยวยืนยกเดี๋ยวยืนยกดู ดูได้แล้วยกไปขึ้นน้ำหนักเยอะ
จบไปแล้วครับเพื่อนๆในรุ่น 150 ซีซีนะครับผม โอ้ รถในสนามนี้นะครับเร็วๆแรงๆเวลาดีทุกคันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอชมในรุ่นถัดไปนะครับผมในรุ่น 130 ซีซี Underbone นะครับ ต่อในรุ่นถัดไปเลยไหมครับ
ค่ะต่อค่ะ
โอเคครับผม สู้ๆครับ
สู้ๆฝากเชียร์ทีมนี้ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งตลาดครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนออกตัวการแข่งขันนะครับ
มาตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับเป็นของชูศักดิ์ศรีสุขนะกองแต่งเลสซิ่ง
ก็จะมีทีมงานสตาฟช่างแล้วก็
โรงกลึงมงคลนครศรี GSM เลสซิ่งพีตังชูมณีทองธนพัฒน์สอเทียมนี่หมวกกันน็อกพร้อมอะไร
ช่างภาพ ตรงด้านหลังของผมทั้งหมดนี่จะเป็นรถที่จะมาทำการแข่งขันในรุ่น 130 ซีซีหอมหวนกลิ่น 2T นะครับเพื่อนๆในเลขที่ 3 93ครับผมแชมป์เก่าของเรานี่เองครับผม
หมายเลขอะไรนะ ก็เป็นหมาย
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับผม
แอร์ภูเก็ตทุกยักษ์เลสซิ่งสุราษฎร์
ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆจากในสนามนะครับเพื่อนๆ ใน ช็อตนี้นะครับผมจะถ่ายรวดเดียวเลยครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับผมสวัสดีครับตายแน่ๆครับผม เอาละครับผม นี่เบอร์10นะครับผม ด้านโนวัตแดดนะครับผมนั่นเองสู้ๆครับผม น้องใหม่ครับ155ครับผม
อายุ13 ปีครับ
เจ้าของทีมนะครับผมพี่พีเรานี่เองครับผม
ครับ
ครับผม แล้วครับเดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมนักแข่งเราไม่ทั่วถึงเบอร์15ครับผม เดียวเขาเรานี่เองนะครับผมนี่ครับลายรถลายใหม่ในสนามที่3นี่เรามาดูครับผมเบอร์62สู้ครับ ผมละอดตื่นเต้นเอาใจช่วยนักแข่งทุกคนเลยนะครับผมนี่ครับเบอร์6ครับผม NRC สวัสดีครับพี่ ครับผม เบอร์2ครับผมด้านนุวัฒน์แดดครับผมเก่งห้อยโป่งครับ คันสุดท้ายของเราในวันนี้ สวัสดีครับเบอร์13ครับผมวันนี้ อากาศดีครับพี่วันนี้ ครับเหลืออีกคันครับเบอร์8เบอร์8รถของพี่ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนแล้วครับไม่รู้เป็นไรครับในสนามนี้ออกแถวสุดท้ายเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ทำการติดเครื่องแล้วครับ
อ้าวอีกคันรอรอบอีกคันไม่ติดครับ หมายรพัฒน์รอรอบอีกคันวีรพัฒน์สมสุขบดีนะ หมายเลข9ครับหมายเลข93นะครับ มาเลยครับ สำหรับบริการส่งคมนะ ยาวเลยนะครับ ก็ ครับในรุ่นนี้อันดับ130 ซีซี แล้วก็หมายเลข100 เบอร์นี่มาไม่ ยาวมาเลยนะโค้งบางกะปิ ลำดับที่2ของเอฟเอชัดอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่หนึ่งนำโด่งเลยครับเพื่อนๆทุกคน
รถนั้นมีปัญหาลงไปหนึ่งคัน คณะกรรมการแจ้งมานะครับรถหมายเลข6นั้นออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นผู้นำอยู่นะครับหมายเลข93จะผ่านธงตามหมากรุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรายงานผลอย่างเป็นทางการนะครับขออภัยนะครับเพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับ สัญญาณภาพของเราหรือว่าจอม
เข้าไปแล้วครับหมายเลข93ครับ ไปแล้วนะครับหมายเลข93วาตินันสุขคุ้มนะครับ
อันดับ2น่าจะเป็นหมายเลข
แล้วก็จบลงไปนะครับเพื่อนๆทุกคนในรุ่น 130 cc หอมหวนกลิ่น 2T นะครับเพื่อนๆทุกคน และในขณะนี้ที่ผมกำลังถ่ายอัดคลิปอยู่เนี่ยครับฝนมันเริ่มตกเป็นละอองบางๆแล้วนะครับ แล้วก็จากที่ผมสอบถามกรรมการสนามในสนามที่3เนี้ยเขาล่นเวลาขึ้นมาในการแข่งขันมันเร็วขึ้นนะครับผม เพราะว่าในเลสที่แล้วเนี่ยรุ่นนี้จะแข่งขันกันประมาณ 5:30 นะครับถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็รถที่ทำการแข่งขันชนะในรุ่น 130 cc นะครับก็จะทำการรอรับรางวัล ธงพิษที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูรถโฉมหน้าแชมป์ในสนามนี้นะครับลำดับ 1-5 นะครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับ นี่ครับลำดับที่1ครับ93 92 10แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆ4แล้วก็ลำดับที่5นะครับผมหมายเลข3 จบลงไปแล้วครับในการแข่งขันรุ่นหอมหวนกลิ่น 2T ในสนามที่ 3 นะครับ รายการ FMSCT นะครับผม สนามที่ 3 นะครับ 2025 นะครับผม ก็สนามนี้ รถแต่ละคันที่มาแข่งนี่รู้สึกว่าจะอัปเกรดด้วยเครื่องยนต์ด้วยทักษะด้วยหลาย ๆ อย่างของนักแข่งและทีมงานเลยนะครับ เพื่อน ๆ ทุกคน อันนี้ที่เพื่อน ๆ เห็นเป็นเม็ด ๆ อยู่ตรงหน้าจอไม่ต้องตกใจนะครับผมขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่ครับฝนมันเริ่มตก อ่อนๆแล้วนะครับผมถือว่าโชคดีไปที่การแข่งขันได้จบลงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรา พบกันในสนามที่ 4 ในวันพรุ่งนี้นะครับผม วันที่ 29 มิถุนายนนะครับผม แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ race ที่ 4
ยังมีในส่วนของ
มาดูแชมป์ในรุ่น 150 ซีซี หอมหวนกลิ่น 2T ผู้ที่เข้าเส้นชัยลำดับที่ 1 สุหทัยแช่มทรัพย์ หมายเลข 82 จากทีม WE STNJT Racing Team ลำดับที่ 2 Suzuki Gamma หนึ่งเดียวของเราชูศักดิ์ศรีสุข หมายเลข 11 จากทีมคองเต็งเลสซิ่งโลงกึงมงคลนครศรี GSM Racing ลำดับ 3 ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อน หมายเลข 19 จากทีมสปีด 800 คาวเทค ฮาโลวีน ยัวซ่า เจ๊สาวหมูกระทะ มาต่อกันในรุ่น 130 cc Underbone หอมหวนกลิ่น 2T ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 วาติกันสุขคุ้มหมายเลข 93 จากทีมสปีด 800 โลงกึงไทยเจริญห้วยยอด ลำดับที่ 2 ชูศักดิ์ศรีสุขหมายเลข 92 จากทีม LBR เลงบางลักตรัง ส่วนในลำดับที่ 3 นพเดชเนติบัญชา หมายเลข 10 จากทีม LBR เลงบางลักตรัง มาดูคะแนนสะสมในปี 2025 ในรุ่น 150 cc สนามที่ 3 ผู้ที่มีคะแนนนำเป็นลำดับที่ 1 ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อน มีคะแนนสะสม 50 คะแนน ลำดับที่ 2 สิริชัยยวนเกิด มีคะแนนสะสม 48 คะแนน และลำดับที่ 3 ชูศักดิ์ศรีสุข มีคะแนนสะสม 42 คะแนน มาดูคะแนนสะสมในรุ่น 130 cc Underbone กันต่อ ลำดับที่ 1 วาติกันสุขคุ้ม มี 60 คะแนน เก็บเต็มรวด 3 สนาม ลำดับที่ 2 ชูศักดิ์ศรีสุข 51 คะแนน และลำดับที่ 3 เกรียงไกรมีแสง 39 คะแนน และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในสนามที่ 4 ดูอะไรกันเนี่ย
พี่เป็นสวิตช์ออฟแลนด์ก่อนนะพี่
สวัสดีครับพี่ มีตำแหน่งหิ้วกระติกน้ำมันว่างๆอยู่มั่งไหมครับ และขณะนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนเกิดพายุฝนตกหนักเลยนะครับ ในสนามที่ 4 โอ้โห ดูเลยครับเพื่อนๆ เกิดโหกระหนเลยครับตอนนี้โหนักแข่งทีมงานนะครับ เก็บของกันให้วุ่นเลยตอนนี้ ตาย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 สนามนี้สนามที่ 4